หลังจากศบคมีการเสนอผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ในส่วนของจังหวัดอุดรธานีค่ะ สถานบันเทิงหลายแห่งเริ่มเตรียมเปิดให้บริการอย่างเช่นตะวันแดงสาดแสงเดือนอุดรธานีค่ะ ก็ได้มีการเรียกประชุมพนักงานเพื่อชี้แจงมาตรการที่สำนักงานสาธารณสุขกำหนด พร้อมทั้งนำเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรม เข้าพ่นยาฆ่าเชื้อภายในร้านค่ะ ซึ่งทางด้านผู้จัดการร้านนะคะ ก็บอกว่าทางตะวันแดงค่ะได้ปิดไปเป็นเวลากว่า สาม ปี เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้พนักงานได้รับผลกระทบกันหมดค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะก็ยอมรับและเข้าใจสถานการณ์ โดยวันนี้นะคะได้เรียกประชุมพนักงานทุกคนค่ะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยทางร้านนะคะได้วางมาตรการตามที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีกำหนดไว้ เช่น พนักงานที่เข้ามาทำงานนะคะ ต้องตรวจ เอ ที เค เป็นประจำทุกสัปดาห์ และต้องได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครบ สาม เข็มค่ะ รวมถึงนักท่องเที่ยวต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน จึงจะสามารถเข้ามาใช้บริการได้ ในส่วนของโต๊ะที่นั่งที่ผ่านมานะคะ ทางร้านเคยนำมาใช้ไว้บริการ หนึ่งร้อย กว่าโต๊ะค่ะ จากนี้นะคะก็จะมีการจำกัดโต๊ะให้เหลือเพียง เจ็ดสิบ โต๊ะค่ะ เพื่อเป็นการลดความแออัดตามมาตรการที่สาธารณสุขกำหนด โดยจะเริ่มเปิดให้บริการในวันที่ สอง มิถุนายนนี้ค่ะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่พนักงานและลูกจ้างจะได้กลับมามีรายได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะ ในส่วนของผับ Yellow Bird ค่ะ ที่ชั้นใต้ดินโรงแรมเจริญโฮเทล นายถนอมผู้จัดการร้านนะคะ ได้มาดูแลความเรียบร้อย หลังได้ทำความสะอาดและจัดเตรียมความพร้อมเปิดให้บริการ หลังปิดให้บริการช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดค่ะ โดยทาง Yellow Bird นะคะ ได้เตรียมพร้อมทั้งระบบไฟ ระบบเสียง และติดตั้งไฟ ยู วี สำหรับฆ่าเชื้อและฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อหลังจากที่ผับเลิกค่ะ เพื่อป้องกันพนักงานและผู้มาใช้บริการให้ปลอดภัย เบื้องต้นนะคะ จะเปิดให้บริการ เจ็ดสิบ โต๊ะ จากที่เคยให้บริการ หนึ่งร้อยแปดสิบ โต๊ะค่ะ ก็ยังถือว่าดีค่ะที่พนักงานได้ร่วมกันกลับมาทำงานอีกครั้ง ซึ่งก่อนปิดนะคะ พนักงาน สามสิบเก้า คนไม่รวมกับนักดนตรีค่ะ และฝ่ายตรวจสอบ แต่หลังจากโควิดระบาดนะคะ จะต้องปิดให้บริการพนักงานต่างแยกย้ายกันไปทำงานอื่นค่ะ รอให้ผับเปิดทั้งขับแกร็บ พนักงานทำความสะอาดและอีกหลายอาชีพ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้เรียกพนักงานกลับมาทำงาน สิบแปด คน โดยจะเปิดให้บริการในวันที่ สอง มิถุนายนนี้ค่ะ อบนวดถนนโพสีเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ มีพนักงานมาทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อหลังปิดไปปีกว่า พนักงานได้รับผลกระทบมากค่ะเรื่องรายได้ เพราะว่าที่นี่นะคะ ปิดให้บริการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พนักงานบางส่วนได้ไปประกอบอาชีพอื่น และจะได้กลับมาเปิดให้บริการในวันนี้ค่ะ พนักงานก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิม ส่วนมากนะคะ จะเป็นพนักงานเก่า ซึ่งจะต้องดำเนินการตามระเบียบของจังหวัดและสาธารณสุขค่ะ และก็จะมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกวัน โดยเปิดบริการตั้งแต่วันนี้นะคะ เวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ